สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสี่สิบ
โดย โรงเรียนเพชรละครวิทยา
ให้เวลานั้นหายไป ไม่อยากมีคืนสุดท้ายที่เราได้
ภูมิใจนำเสนอ
รู้ว่าผิดที่ซ้อนซ่อนความสัมพันธ์ แต่ที่ฉันรักเธอคือเรื่องจริงได้โปรดใครบอกได้ไหม
เรื่อง สรรพคุณและประโยชน์ของน้อยหน่า
หัวใจจะผ่านคืนนี้อย่างไร ทนไม่ได้หากพรุ่งนี้ไม่พบเธอ ไม่ได้เจอ
การนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง
แล้วฉันจะเป็น อย่างไร
ควบคุมการผลิตโดย
บอกตัวเองว่า
นายจงรักเกตุแพ ผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรละครวิทยา ครูที่ปรึกษา นายมงคล อ่อนศรี ครูชำนาญการพิเศษ
เจ็บจนเกินจะทน แล้ว แค่กอดยังทำไม่ได้ ไม่ใช่เธอรออยู่บนฟ้า
รายชื่อสมาชิกกลุ่ม
เอื้อมไปคว้าเธอเด็ดลงมาหรือไรที่อยู่ตรงนี้ไม่ไกล
หนึ่ง เด็กหญิงจันทนา กัญญามา เลขที่ หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่
ไม่ได้ อยากจะเอาสองมือกอดเธอไว้ไม่
สอง เด็กหญิงธัญพร ยุเรศ เลขที่ สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่
กายแต่ต่อให้รักเท่าไร รักเธอเท่าไร แค่ไหน
สาม เด็กหญิงรัชยา เสนาน้อย เลขที่ สิบเก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่ ที่มาและความสำคัญ น้อยหน่าเป็นผลไม้กลมป้อม มีผิวขรุขระ เป็นช่องกลมนูน มีเนื้อสีขาว นุ่มเหนียว และมีเมล็ดสีดำหรือน้ำตาลเข้ม มีรสหวาน มีตาที่เปลือกห่าง น้อยหน่าเป็นผลไม้ที่อร่อยชนิดหนึ่ง เพราะมีรสชาติหวานหอมละมุนในปาก เมื่อทานแล้วจะรู้สึกว่าอยากทานอีก แต่ข้างในผลจะมีเมล็ดเยอะ น้อยหน่ามีขายในตลาดสดทั่วไป แต่มักพบเห็นได้น้อย เพราะเป็นผลไม้ที่ออกเป็นหน้าฤดูกาล ลักษณะของน้อยหน่าจะเป็นลูกกลมๆ มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลางและใต้ พบได้ทั่วไปในเขตร้อน โดยจะเพาะปลูกมากในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะของผลน้อยหน่าเนื้อจะมีผลสีขาว ให้รสหวาน มีเมล็ดสีดำ
ลงมาหรือไรที่อยู่ตรงนี้ไม่ไกล แค่ลมหายใจ แม้ไกลแต่ก็รักไม่ได้ อยากจะเอาสองมือ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง น้อยหน่ามีประโยชน์อย่างไร สอง น้อยหน่ารักษาโรคได้หรือไม่ สาม น้อยหน่ากินแล้วอ้วนไหม
สรรพคุณและประโยชน์ของน้อยหน่า ผล ซึ่งนำมาใช้ได้สองอย่างคือ ถ้าเป็นผลดิบจะเป็นยาแก้พิษงู แก้ฝีในคอ กลากเกลื้อน ฆ่าพยาธิ ผิวหนัง และผลแห้ง แก้งูสวัด แก้ฝีในหู แต่ถ้าเป็นเปลือกก็ยังแก้พิษงูได้ด้วย เมล็ดเป็นยาฆ่าพยาธิตัวจี๊ด ฆ่าเหาและแก้บวม รากเป็นยาระบาย ทำให้อาเจียนและแก้พิษงู ถอนพิษเบื่อเมา ใบ แก้พยาธิลำไส้ ฆ่าเหา แก้หิด แก้กลากเกลื้อน และแก้ฟกบวม เปลือกต้น เป็นยาสมานลำไส้ สมานแผล แก้ท้องร่วง แก้พิษงู แก้รำมะนาด ยา ยาฝาดสมาน
ประโยชน์ของน้อยหน่า
นี่ละ
ค่ะ นี่นะคะคือต้นน้อยหน่านะคะ น้อยหน่านะคะ จากใช้เป็นอาหารแล้ว เมล็ดก็ยังมีน้ำมันอยู่นะคะ ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีฤทธิ์ ฆ่าเหาได้ ในการใช้ควรระวังไม่ให้ถูกในตาและริมฝีปาก และรูจมูกนะคะ เพราะจะทำให้ออก มีอาการแสบร้อนนะคะ การใช้ประโยชน์นะคะ ทางอาหารนะคะ ยอดอ่อนก็ ใช้ผัดหรือใส่แกงได้ ส่วนทางยานะคะ ผลนะคะ ซึ่งนำมาใช้ได้สองอย่างคือผลดิบจะเป็นยาแก้พิษงูนะคะ และส่วนผลแห้ง แก้งูสวัดแก้ฝีในหูนะคะ ส่วนเมล็ดฆ่าพยาธิตัวจี๊ด ฆ่าเหาและแก้บวมได้ค่ะ รากนะคะ เป็นยาระบายนะคะ ทำให้อาเจียน ถอนพิษเบื่อเมาได้ค่ะ ส่วนใบนะคะ ขับพยาธิได้นะคะ และฆ่าเหาและแก้กากเกลื้อนได้ค่ะ ส่วนเปลือกต้นนะคะ เป็นยาสมานแผล ใช้สมานแผลนะคะ แก้ท้องร่วงนะคะ แก้รำมันแผลนะคะ แก้ท้องร่วงนะคะ แก้รำมันมันค่ะ เรามาดูอีกต้นกันเลยค่ะ น้อยหน่านะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญค้นพบนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อยู่แล้ว เนื่องด้วยมีคุณค่าทางอาหารมากมายนะคะ มีทั้งโพแทสเซียมและแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนะคะ ยังแจ้งว่ามันยังช่วยรักษาความดันโลหิต เนื่องจากวิตามิน เอ ที่ยังรักษาผิวและสุขภาพของเส้นผมได้นะคะ และยังทราบกันว่ามันช่วยบำรุงสายตา และระบบทางเดินอาหารไม่ย่อยด้วยค่ะ ยิ่งถ้าหากจะควบคุมน้ำควบคุมน้ำหนัก ยิ่งจะขาดไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากมีทองแดงอยู่ด้วยนะคะอืดและโรคบิดได้ด้วยค่ะ เพราะมีแมกนีเซียมสูง และบรรเทาอาการโรคข้ออักเสบ และข้อบวม และถ้าหากผู้ที่ใช้มีอาการเหนื่อยอ่อนบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ควรจะกินมันไว้ประจำเลยนะคะ เพราะแคลเซียมที่มีอยู่ในแก้กล้ามเนื้อปวกเปียกได้นะคะ และเหมาะกับผู้ที่มีโรคโลหิตจางนะคะ เพราะมีแคลอรี่สูง ผู้ที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักก็ไม่ควรเว้นนะคะ ด้วยเหตุที่มีน้ำตาลในธรรมชาติ จัดได้ว่าเป็นของว่างและมีขนมที่มีคุณค่าทางอาหารค่ะ ค่ะ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือใบของมันค่ะ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือใบของมันนี่นะคะก็คือใบน้อยหน่า และส่วนนี้ก็คือน้ำ เราก็จะเอาใบน้อยหน่าใส่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วต่อไปแล้วก็จะคั้นให้มันเป็นสีเขียวค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นออกสีน้ำตาลหรือเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะเอาใส่ศีรษะของเรานะคะ และต่อไปเราก็จะหาผ้ามาครอบไว้นะคะ
อยากให้เวลานั้นหายไป ไม่อยากให้คืนสุดท้ายที่เราได้ผูกพัน รู้ว่าผิดที่ซ้อนซ้อนความสัมพันธ์ ที่ฉันรัก
ค่ะ พอเราใส่ศีรษะของเราแล้วนะคะ ปล่อยเวลาไปสามนาทีค่ะ แล้วเราก็จะเอาออกนะคะ
หัวใจจะผ่านคืนนี้อย่างไร
ค่ะ พอเราใส่ศีรษะของเราแล้วนะคะ ปล่อยเวลาไปสามนาทีค่ะ แล้วเราก็จะเอาออกนะคะ
ไม่ได้เธอ แล้วฉันจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ก็ครบสามนาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาล้างออกนะคะ
บอกว่าพอ
ขั้นตอนแรกเราต้องล้างออกด้วยน้ำสะอาดก่อนนะคะ
แต่จนเกินจะทน แล้ว กอดยังทำไม่ได้ ไม่ใช่เธอรออยู่บนฟ้าไกล ต้องเอื้อมไปคว้าเธอเด็ดลงมาหรือไรที่อยู่ตรงนี้ไม่ไกล
ค่ะและนี่ก็จบ ขั้นตอนใน ค่ะ และนี่ก็จบ
ใจ
ขั้นตอนใน
แม้ไกลแต่ก็รักไม่ได้ อยากจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกสูง เราจะมาสอบถามผู้ที่รู้เกี่ยวกับสรรพคุณและประโยชน์ของน้อยหน่า
เคียงข้างกายแต่ต่อให้รักเท่าไร รักเธอเท่าไร แค่ไหนก็กอดเธอไม่ได้
น้อยหน่ามีประโยชน์ได้สามอย่างคือ ส่วนราก ส่วนใบ แล้วก็ส่วนลำต้น ส่วนรากจะนำมาเป็นยาระบายทำให้อาเจียนแก้ถอนพิษงู แล้วก็ส่วนใบเป็นยา ขับพยาธิลำไส้หรือฆ่าเหาโรคหิดโรคกลากโรคเกลื้อน ส่วนลำต้นเป็นยาสมานลำไส้สมานแผลแก้ท้องร่วง
ค่ะและอยากทราบว่าน้อยหน่ารักษาโรคได้หรือไม่คะ
ได้ค่ะ อ่า อย่างเช่นโรคเหา โรคหิด โรคสมานแผล หรือแก้ท้องร่วงก็ได้นะคะ
ค่ะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สงกรานต์นะคะ ที่ให้ความรู้สำหรับเรา ค่ะ
ทำไม่ได้ ไม่ใช่เธอรออยู่บนฟ้าไกล
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ช่วยกำจัดเหาและกลากเกลื้อนได้ สอง ผลดิบจะแก้พิษงูได้ สาม ช่วยรักษาโรคหิดได้ การใช้ประโยชน์ของน้อยหน่า หนึ่ง ทางอาหาร ยอดอ่อน หั่นฝอยใช้ผัดหรือแกง สอง ทางยา นำผลมาใช้สองอย่างคือ
ผลดิบจะเป็นยาแก้พิษงู แก้ฝีในคอ กลาก เกลื้อน ฆ่าพยาธิผิวหนัง ผลแห้งแก้งูสวัด เริม แก้ฝีในหู เมล็ด ฆ่าพยาธิตัวจี๊ด ฆ่าเหา และแก้บวม ราก เป็นยาระบาย ทำให้อาเจียน ถอนพิษเบื่อเมา ใบ ขับพยาธิลำไส้ ฆ่าเหา แก้กลากเกลื้อน เปลือกต้น เป็นยาสมานลำไส้ สมานแผล แก้ท้องร่วง แก้รำมะนาด แก้พิษงู สรุป น้อยหน่าสามารถรักษาโรคได้ น้อยหน่ารักษาโรคได้ เช่น โรคเหา กลากเกลื้อน น้อยหน่ากินแล้วไม่ทำให้อ้วน ขอขอบคุณ ครูมงคล อ่อนศรี พี่สงกรานต์ ทะเลลำ ที่ได้ให้ความรู้และคำปรึกษาตลอดการทำงาน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง
อยากให้เวลานั้นหาย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ไม่อยากมีคืนสุดท้ายที่เราได้ผูกพัน รู้ว่าผิดที่ซ้อนซ้อนความสัมพันธ์